สวัสดีค่ะ สื่ออังกฤษเปิดเผยว่าสาเหตุที่เมแกนมาร์เคิลไม่ได้ไปเข้าเฝ้าควีนอลิซาเบธก่อนที่พระองค์จะสวรรคตที่พระตำหนักบัลมอรัลอาจเป็นเพราะว่าเกรงว่าจะไม่เป็นที่ต้อนรับในหมู่สมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ เมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2565 เว็บไซต์ข่าว Daily Mail รายงานอ้างคำเปิดเผยของนิโคลัส วิชเชล ผู้สื่อข่าวสายพระราชสำนักของสำนักข่าว BBC ที่ระบุว่าเมแกนมาร์เคิล ดัชเชสแห่งซัสเซก พระชายาในเจ้าชายแฮร์รี่ ตัดสินใจกระทันหันว่าจะไม่เดินทางไปกับพระสวามีที่พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์ เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองในวาระสุดท้ายก่อนเสด็จสวรรคต เนื่องจากอาจเกรงว่าจะไม่เป็นที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นในหมู่สมาชิกราชวงศ์ หลังจากมีข่าวว่าทุกพระองค์ได้เสด็จไปก่อนหน้านั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระโอรสธิดาทั้งสี่พระองค์ในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองได้แก่พระเจ้าชาลส์ที่3หรือสมเด็จเจ้าฟ้าชายชาลส์แห่งเวลส์มกุฎราชกุมารในขณะนั้น ตลอดจนเจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์กพร้อมด้วยเจ้าฟ้าหญิงแอนและเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเอิร์ลแห่งเวสเซก และพระนัดดาเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์ ในขณะเดียวกันมีข่าวว่าเจ้าหญิงเคทดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ก็ไม่ได้เสด็จไปที่สกอตแลนด์ด้วยเช่นกัน เพราะต้องดูแลพระโอรสและพระธิดา ได้แก่เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายลุยส์ ก่อนหน้านี้สำนักพระราชวังอังกฤษออกแถลงการณ์เมื่อเวลา 13:38 น.ตามเวลาท้องถิ่น ระบุว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของคณะแพทย์ที่พระตำหนักบัลมอรัล และทรงมีพระอาการน่าวิตก จากนั้นโฆษกของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลยืนยันว่าทั้งสองพระองค์จะเสด็จไปสกอตแลนด์ด้วยกันหลังข่าวการประชวรของควีนเอลิซาเบธที่สอง แต่ต่อมาในเวลา 16:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นมีรายงานข่าวระบุว่าดัชเชสแห่งซัสเซกพำนักอยู่ที่ลอนดอนหลังจากตัดสินใจเปลี่ยนแผนในนาทีสุดท้าย โดยไม่ระบุแน่ชัดถึงสาเหตุว่าจะไม่เดินทางไปกับเจ้าชายแฮร์รี่ ขณะที่รายงานข่าวยังระบุว่าเจ้าชายแฮร์รี่เสด็จเพียงพระองค์เดียวและทรงถึงบัลมอรัลไม่นานหลังจากมีข่าวการสวรรคต อย่างไรก็ตามไม่เป็นที่แน่ชัดว่าการเปลี่ยนแผนไม่ไปเยือนสกอตแลนด์เป็นเพราะดัชเชสแห่งซัสเซกได้รับการบอกกล่าวว่าไม่ควรไป หรือทรงเลือกเองว่าจะไม่เดินทางไปเช่นเดียวกับดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ที่ไม่ไปเพราะจะอยู่กับพระโอรสธิดาซึ่งเพิ่งเข้าเรียนที่โรงเรียนเป็นวันแรก ทั้งนี้เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาสำนักข่าว AFP ได้รายงานข่าวว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลได้ออกงานแรกหลังกลับอังกฤษรอบสองในการประชุม One Young Girl Summit ที่บริดจ์วอเตอร์ฮอลล์ในเมืองแมนเชสเตอร์ในประเทศอังกฤษ